สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ช่อง Puupreaw Teawnaidee ตอนนี้นะคะน้องเปรี้ยวก็มาเที่ยวที่ภูทับเบิกกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็พักที่ต้อเสียทับเบิก เย้ วันนี้นะคะอากาศหนาวมากเลย วิวสวยมากเลย แถมแถมแถมเดี๋ยวน้องเปรี้ยวนะคะจะพาไปเที่ยวที่จุดชมวิวด้านบนนะคะ ที่หออุณหภูมินั่นเอง งั้นไปชมกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็จะไปที่
จุดชมวิว
จุดชมวิว กันแล้วนะคะ เย้
ไปกันเลย
นี่ค่ะลูกเซียนทอ
โลละหกสิบจ้า
ไป
ทางนี้ไปไหน
ไปจุดชมวิว
ไป
เหนื่อย ระหว่างทางแวะซื้อของกินเพิ่มพลังค่ะ อร่อย ตอนนี้นะคะ ยี่สิบสี่ องศา รู้สึกเหมือนติดลม ชีสยั่วๆค่ะ
อือหือ อืม โอ้ หมอกลง หมอกลง มองไม่เห็นอะไรแล้ว ว้าย
ยี่สิบสอง องศา
อืม
ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาวันเกิดน้องเปรี้ยวเอง
เย้ <laughs>
โอ้ นายอยากให้ดอกกระวิวอ่ะ อันนี้มันไม่เห็นวิว
<laughs>
หนาว
อากาศหนาว เมื่อกี้ดูอุณหภูมิกี่องศาได้
เมื่อกี้ ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง นี่ บรรยากาศตอนนี้กี่โมงแล้ว ดูเวลาหน่อย
ตอน หกโมง
หกโมงตรงเหรอ
ห้าโมงห้าสิบแปด
ไหนดูดิ
นี่
นี่เวลา ห้าโมงห้าสิบแปด มันมืด แล้วก็มันเต็มไปด้วย
หมอก
หมอกใช่ไหม
จางๆและควัน
หมอกหรือว่า
ไม่รู้หมอกหรือฝน
หรือว่า
มันคือหมอก
หรือว่าฝน เอ๊ะ เป็นหมอก นี
หมอ่กแบบ
อันนี้เป็นวิวจากด้านบน
ที่พักของเรา
เป็นห้องพักของเราอยู่ด้านล่าง แล้วก็อันนี้เป็น เป็นหลังคาด้านบน ขึ้นมาชมวิวได้ แล้วก็ข้างหน้านะคะ เป็นร้านอาหารของรีสอร์ท โอเค อ่ะ เต้นเต้น
ออกกำลังกายให้
อ่ะ
หายหนาว
<laughs> อะไรอ่ะ
ต้มยำไก่ไก่ครับต้มยำไก่ครับ
ต้มยำไก่ เห็ดหอมทอด
กินไหม
อะไรนะ ยอดมะระหวานผัดน้ำมัน คนนี้จัดเต็มหนาว หึ เดี๋ยว
หนาว
กินข้าว อืม เออตกจริง โอเค เย็นไหมเปรี้ยว <laughs> อย่า
เดี๋ยวล็อกตู้ทำไรวะ เดี๋ยวไปไหนไกล
เอา คนลงจริงอะลงเม็ด
คนลงคนลง
โอ้ยอยู่ไหนว่าเปรี้ยวไป อยู่นี่แล้วนะ
ไปกินข้าวเช้ากัน
ไอ้ดอกไม้แกะด้วย
ไม่มีเสียง <laughs> กินข้าวเช้า เปาะเปี๊ยะภูทับเบิก ให้ดูวิวตอนเช้านะคะ
น้ำตรงไหน
ตั้งนี้ก็ได้นี่ หนังเหลวิวนี่
เนี่ย
วัดป่าภูทับเบิก อาหารเช้าก็จะมีไข่กระทะ ข้าวต้มไก่เห็ดหอม กาแฟ ค่ะ <laughs>
เดี๋ยวอะไรน้องปลาไหม
เป็นยังไงคะที่ภูทับเบิกน่าอยู่ไหมคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย